สวัสดีตอนเย็นนะคะ กับปิเร Lifestyle Channel หรือสาวร้อยเอ็ด ในต่างแดนอังกฤษแฟนเพจนะคะ ตอนนี้เราทำเบอร์เกอร์นะคะ ให้ลูกนะคะ ให้แมทธิวกับโซฟี เราจะกินกับ chip นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็เบอร์เกอร์ bun ของเรานะคะ เดี๋ยวแม่บ้านสิพาเฮ็ดว่าเฮ็ดจั่งใดง่ายๆนะคะ เบอร์เกอร์อยู่นี่ เราจะใส่ชีสด้วยนะคะ เป็นชีสเบอร์เกอร์นะคะ ชีสเบอร์เกอร์ แม่บ้านที่ทำการย่างเบอร์เกอร์โรน้ำจักน้อยนะคะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาไปย่างทุกอันนะคะ ให้มันเป็นที่กรอบๆหมองนี้นะคะแม่บ้านก็บ่ได้ใส่ซอสหยังหลายนะคะ เพราะว่าเด็กน้อยเขามักกัน ซอสมะเขือเทศ มาก็ใส่แต่ซอสมะเขือเทศให้เขานะคะ เราก็จะเอาชีสใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะไปย่างต่อนี่เป็นชีสเบอร์เกอร์นะคะ ชีส เด็กน้อยเขามักชีสแบบนี้นะคะ อันชีสสิเป็นแบบคือยังพลาสติกเขาว่าเขาบ่มัก เขามัก proper cheese ว่าซั่น <laughs> เราก็จะไปย่างนะคะ กำลังย่างอยู่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือชีสเบอร์เกอร์เรา นี่ของแมทธิวของโซฟี่ โอ้ชีสมันละลายลงข้างล่าง แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวถ่า ถ่าชิปนะคะ ถ่าชิป นี้เป็นของพ่อบ้านนะคะ สปาเกตตี อุ้ยร้อนจังเลย อันนี้ของพ่อบ้าน Right นี่นี่ของแมทธิวกับโซฟีนะคะ Finish now.
Mummy, I can't pour.
Right, get new one. All done. Take it now then.
Okay, thank you.
<laughs> นี่ของแม่บ้านนะคะ มาเดาดูว่าแม่บ้านจะทำอะไร เราจะทำอ่าอย่างก็อ่าสุกี้นะคะสุกี้ <laughs> เนี่ยหมักไว้จักหน่อยเดี๋ยวแม่บ้านสิเฮ็ดน้ำซุปนะคะ เราจะใส่ ซุปก้อนจักหน่อยนะคะ ซุปก้อนใส่ลงไป น้ำเดือดมากเลยนะคะ เราก็จะใส่เนื้อลงไป กินกะว่ากินเบิดเนาะเดี๋ยวพอเอานี้ขึ้นนี้นะกัน แม่บ้านก็จะเอาเส้นลงไปนะคะ กะว่าเส้นซุปแม่บ้านก็สิเอาผักลงไปเลยเราจะใส่ผักลงไปนะคะ กำลังเดือดเลยนะคะ แม่บ้านบ่ให้ผักสุกคักนะแม่บ้านสิคักกาวันกรอบๆแม่บ้านก็สิใส่ ซีอิ๊วลงไปนะคะโอ้บ่แม่นเพิ่นหยังก็ เอ่อ สุกี้น้ำจิ้มสุกี้นะคะอืม นี่นะคะสุกี้แม่บ้านแม่บ้านบ่เอาสนามหลายนะเอาน้ำซิคุกคีจังหน่อย กินนี้แล้วแม่บ้านก็สิไปเฮ็ดงานนะคะ ชิมดู ว่ามันฮ้อน อืม อร่อยมากเลย กินแล้วแล้วแม่บ้านไปเฮ็ดงาน ถึงเวลาไปทำงานแล้วนะคะ วันนี้แม่บ้านไปเฮ็ดอยู่โรงพยาบาล โอ้ย มืออื่น มืออื่นเลิกงานก็สิได้ฟ้าวไป ไปโรงเรียน ไปเรียนภาษาอังกฤษการบ้านท่านได้เฮ็ดจักตัว เดี๋ยวเอาปากกาแบบนี้มาใส่ก่อน ปากกาที่แบบ ลบคำผิดออกได้แล้วปากกาคืออันนี้อย่างบัดเขียนไปแล้วแล้วเราก็เอานี่ลบ ลบก็ได้จังซี่นะ เดี๋ยว เพราะว่าสิไปเฮ็ด เฮ็ดการบ้าน จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะเหลืออีกประมาณ สิบนาที ท่านอยู่ดอก เอาพอกันนะคะ อันเป็นงานโรงพยาบาลแม่บ้านมีสองชุดนะ อันนี้แม่บ้านซื้ออยู่ eBay สีขาวแม่บ้านสิขอไม่อีกอยู่เพราะว่า แม่นบ่อันนี้วะอ่ะ อะ บ่แม่นคนละอัน อันนี้ ไปทำงานก่อนนะคะ สู้ๆค่ะ อันนี้คืออันเข้ากับใส่อยู่ล่ะ แต่ว่าอันอันชุดธรรมดายูนิฟอร์มของแม่บ้านสีขาวนั่น แต่ว่าอันนี้ก็ มือ ใส่ผู้อื่นเขาก็ใส่นะก็เลยซื้อมาใส่ใส่คือเขา <laughs> มีปากกา มีไฟฉายด้วย ค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ต่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วค่อยเจอกันค่ะ